สวัสดีครับนะฮะก็พบกับรายการนะฮะ TzoneTV นะครับผมรายการที่เกี่ยวกับการรีวิวของเล่นนะฮะวันนี้ของเล่นที่เราจะมารีวิวกันเดี๋ยวขอหยิบก่อนนะครับผม ตะดัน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  เดี๋ยวนะ เปิดเสียงละเซ็นโกคุไดเวอร์ไม่ใช่นะครับผมเอาเก็บไปนะฮะเอาเป็นตัวนี้ครับผมเปิดเสียงก่อน ได้ยินเสียงแล้วเสียงมาแล้วนะครับผมมูโซเซเบอร์นะฮะผมก็คืออาวุธเนี่ยยังไม่ออกมาเลยนี่นะฮะเนื่องจากเนื้อที่ในการรีวิวเราน้อยนะฮะก็เลยขอเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะมูโซเซเบอร์ก็เป็นดาบ เดี๋ยวเปิดไปยังอีกรอบหนึ่ง ก็จะมีไฟนะครับผมมูโซเซเบอร์นะฮะก็เป็นดาบเป็นอาวุธของมาสไรเดอร์ไกมุนะครับผมซึ่ง นี่เอานี้มาพูดแล้วกันนะฮะก็จะเป็นอาวุธที่มีมาสไรเดอร์ในซีรีส์นี้ใช้กันอยู่หลายตัวนะครับผมซึ่ง2ตัวหลักๆก็เป็นมาสไรเดอร์ซังเกสึนะครับผมกับมาสไรเดอร์ไกมุนั่นเองนะครับผมเอาละมาดูที่ตัวดาบกันเลยนะครับผมตัวดาบนี้ก็จะมีอยู่2โหมดนะครับคือโหมดดาบ นะฮะโหมดดาบก็เป็นแบบเสียงพอชวิงชวิง มีไฟขึ้นดวงเดียวกับโหมดปืนครับ โหมดปืนนะฮะก็จะมีไฟขึ้นมาถึง4ดวง ครับ แล้วก็เปลี่ยน ไอ้นี่ไปอะไรนะพอเรายิงอ่ะกระสุนมันก็จะหมดนะครับผมชอบตรงตัวนี้มากนะฮะของเล่นนี้นะครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับปืนไฟโฟนนะเวลายิงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราก็ต้องเติมลูกกระสุนในการดึง มันจะมีแท่นดึงชาร์ปชาร์ป นะครับผมยิง ยิงหมดก็เสียงแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็เสียงวีฟนี่คือการกลับมาเป็นโหมดดาบอีกครั้ง เท่ไปละนะครับผมซึ่งตัวของ เดี๋ยวนะตัวของ เบ้าบล็อกของล็อกซีดเนี่ยก็จะเท่ากับ ของเข็มขัดนะฮะ DX นะฮะแล้วก็ตัวนี้ระบบเหมือนกันนะฮะมีแยกมีอะไรมีเงี่ยงให้พอกดปุ๊บ จะเป็นเสียงล็อกออนนะ ฮะแล้วก็ไฟเนี่ยก็ ล็อกออฟนะเหมือนกันกับตัวเข็มขัดนะฮะแล้วก็ไฟก็ครบส่วนตัวนี้มาดูกันที่ นี่นะต้องเปิดอีกรอบหนึ่งมันจะได้เป็นกิมมิค ถ้าจะเล่นให้สนุกต้องเป็น DX นะครับผมเพราะว่าเล่นกับตัวปุ่มนะเพราะ DX จะมีปุ่มเล็กๆนี่เอาตัดเล็บมากดไม่ได้ปุ่มเล็กๆนะครับผมซึ่งปุ่มเล็กๆเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับผมเพราะว่า ลืมบอกไปว่าตัวนี้กดปุ๊บไอ้แง่งตรงนี้จะออกมานะ เห็นมันขยับป่ะ ก็เหมือนการดันสวิตช์ตัวนี้ นะฮะโอเค ปุ่มตัวเล็กๆตัวนี้มีผลนะครับผมซึ่ง ปุ่มของแง่งของตัวดาบกับตัวเข็มขัดเนี่ยต่างกันนะครับผมมี2จุดนะสลับกันไปโอเค โอเรนจินะฮะแทงเข้าไปเสียบ คือถ้าเล่นกับ DX จำมันนะครับผมเพราะว่าเสียงซาวอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็เปิดออกมาฟ้าบอันนี้อาจจะคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นอะไรเนี่ยนี่ใครมาเขียนอะไรอ๋อเป็นพระเอก เรื่องมาสค์ไรเดอร์นะครับผมเซ็นให้ผมนะฮะตอนนั้นเป็นงานอะไรนะ สักอย่างหนึ่งนะฮะThailand Comic Con นะเซ็นให้เขาเซ็นให้นะครับกด Lock On เข้าไปครับ เฮ้ยยา เป็นเสียง Orange Charge นะครับผมแล้วก็ชื่อ Orange Power นะครับ ก็จะเป็นเสียงต่อไป Orange Power นะฮะแล้วก็ เวลากดเลิกเล่นนะกดออก Lock off ร้องเหมือนกันกับไอตัวนี้เลยไอตัวเข็มขัดซึ่งถ้าเวลาเราดึงมันจะดึงไม่ได้นะครับผมเราต้องกดตรงนี้นะนี่เป็นการปลดล็อก ให้สามารถดึงได้ง่ายๆนะครับผม ปลดจากพันธนาการนะครับเพราะว่าตัวนี้จะทำให้ พอเรากดตรงนี้นะตัวนี้จะไม่แข็งไม่ล็อกนะครับผมแล้วมาดูกับอีก DX หนึ่ง Banana อันนี้คือ DX ที่ผมมีนะ DX ก็คือเขาจะมี ไฟแล้วก็มี3ปุ่มนะฮะแล้วก็จะร้องไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันทำให้สนุกขึ้นอ่ะ เฮ้ยเชีย นี่ Banana Power นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อีกกิมมิคหนึ่งของของเล่นนี้ก็คือถ้าเราอยากใช้โหมดปืนใช่ไหม ใช้โหมดปืนเสียบเข้าไปครับ นี่เสียงก็จะไม่เหมือนกันกับ โอ้โหเยอะด้วยเสียงก็ไม่เหมือนกับตัวดาบเมื่อกี้ เสียงก็เป็นแบบ มันจะเป็นสไตล์แบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่ามันจะมีเสียงของลูกกระสุนปังปังปังตามมานะครับผมซึ่งไม่เหมือนกับเสียงดาบชัวๆเมื่อกี้นะฮะ ลูกกระสุนก็ลดเหมือนกันนะฮะ ชักชาร์จอะไรเหมือนกันหมด ลืม อย่าลืมนะ <laughs> อย่าลืมต้องกดตัวนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับ เรามาดูกันที่ตัวนี้นะฮะ ถ้ามดเราเล่นแบบ Blood Orange นะครับผมถ้าเราเล่นแบบ ไม่ใช่ DX อันนี้เป็นกาชาปองนะภาพก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวนะ <laughs> เสียงก็จะไม่ใช่แบบว่า เป็นเรียกชื่อของ Blood Orange นะครับผมแต่ว่าจะเป็นเสียงสุ่มที่เขาตั้งมามีเสียงแปลงร่างมีเสียงสับอะไรอ่ะ ฮะ ซึ่งมันแตกต่างจาก DX นะครับผมกลายเป็น Blood Orange Card นะครับผมอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็เล่นได้เหมือนกันครับผม โอ้ แกะยากแกะเย็นอันนี้ตัวสุดท้ายครับผม โฟเซนะฮะซึ่งสภาพนี้ก็ หนักพอดูนะครับผม <laughs> ดูโปรดสังเกตตานะครับอันตัวนี้ผมได้มาเป็นมือสอง โฟเซชาร์จนะครับผม เอ้ยลืมเล่นแหละ โฟเซชาร์จิเอาก็เหมือนเดิมนะ เอ้ยมีกิมมิกตามมาด้วยอ่ะเอามาดู โฟเซพาวเวอร์ อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน เอ้ย นี่ฮะแล้วเรามารีวิวกันตัวอื่นโอเคครับผมนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับการรีวิวนะครับผมซึ่งในหนังเนี่ยก็จะเห็นตัว อะไรนะดาบเนี่ยมาประกบกับดาบส้มนะฮะซึ่งตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับผมนี่เป็นในนี้นะฮะเป็นแง่งให้เราเอานิ้วไปกดได้ วิธีแฮกของผมครับผมเอา cotton bud มานะฮะเสียบเข้าไปครับผม ไม่หลุดด้วยนะ เล่นเนี่ย เสียงต่างไหม อันหนึ่ง วับวับนะฮะ ครับตัวนี้จะไม่มีโหมดปืน ดึงเท่าไหร่ก็ไม่มีนะครับแล้วก็มันจะเป็นเหมือนลักษณะดาบหมุนๆควับๆนะฮะเราลองมาใช้กับตัวพี่ส้มดูนะฮะ นี่นะ พี่ส้ม โอ้พลังมันเพิ่มแบบ over acting แล้วมันก็สุดยอดมากเลยครับผมเดี๋ยวขอถอดก่อนนะ โอเคนะครับผมวันนี้อาจจะเนื้อที่น้อยๆหน่อยนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะฮะแต่มาดูของตัวระบบของดาบ อะไรนะมูโซเซเบอร์นะผมจะบอกกังกังเซเบอร์นะมันของโกสนะฮะโอเคนะครับผมก็หมดกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวในตอนนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็อย่าถ้าใครถูกใจชอบนะฮะรายการนี้ก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ไปกดไลค์แฟนเพจ TzoneTV ด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับ 3J David Kamen Rider Gaimu ครับ